คิดไหมครับว่าจะมีสงครามรัสเซียยูเครนครับท่าน
ไม่คิดนะครับ เพราะเห็นหึ่มๆกันมานานหลายเดือน
ครับไม่น่าจะยิงกันจริง
นะครับ ไม่น่าจะยิงกันจริงนะครับ แต่ว่าเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็มีปัญหา เพราะว่าสิ่งที่วิตกกังวลก็คือว่า เศรษฐกิจโลกทั้งใบ ได้รับผลกระทบจากโควิดเนี่ยสองปี
ครับ
แล้วเราก็คิดว่า กลางปีนี้ปลายปีนี้ทุกคนเปิดประเทศหมด
ครับ
เริ่มทำกิจการค้าเริ่มท่องเที่ยวเริ่มเดินทางกัน ก็น่าจะไปได้ดี
ต้องฟื้นนะ
ต้องฟื้น
ครับ
วันนี้มาเจอผีซ้ำกำซัด นะครับ ก็คือสงคราม รัสเซียกับยูเครนซึ่งเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
ครับ
ต่อให้จบวันพรุ่งนี้ ผลข้างเคียงยังมีอยู่ และเป็นสิ่งที่น่ากังวลมาก
อืม
เพราะว่า วันนี้ธนาคารโลก ไอ เอ็ม เอฟ ก็บอกว่ามีความเป็นห่วงในเรื่องของไม่ใช่แค่เศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้น
ครับ
นะครับ มีความเป็นห่วงเรื่องความมั่นคงทางอาหาร แล้วก็เรื่องของ ห่วงโซ่การผลิตทั้งหลายที่เกี่ยวเนื่องกันหมด เพราะว่าทั้งโลกทั้งโลกเนี่ย มันเป็นการเชื่อมโยงต่อกันหมดเลย
ครับ
แล้วก็สำคัญที่สุดก็คือว่าคนอพยพ สามล้านถึงห้าล้านคนที่ จะกลับไปที่ไหนก็ไม่ได้ ก็ป่วนทั้งตลาดแรงงาน
อืม
คนทำงาน ห่วงโซ่อุปทานการผลิต การบริโภค ความมั่นคงทางอาหาร เกี่ยวข้องหมดเลย
ไม่ไม่ใช่ว่าสงครามยุติวันนี้หรือพรุ่งนี้และทุกอย่างจะกลับเข้ามาสู่ภาวะปกติไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าทุกคนเนี่ยไปดูเฉพาะมิติเรื่องราคาน้ำมัน
ครับ
ก็บอกว่าน้ำมันราคาแพง ฉะนั้น ราคาน้ำมันแพงก็น่าจะเป็นแพงเฉพาะราคาน้ำมัน วันนี้ถ้าเอาที่ทุกคนนักประเมินนักวิเคราะห์นะครับก็บอกว่าหนึ่ง
ครับ
ความมั่นคงทางทหาร ทางการเมืองหายไป เพราะว่าเป็นยุโรปประเทศใหญ่ ยี่สิบ กว่าประเทศ แล้วก็กลายเป็นรัสเซีย ก็เป็นมหาอำนาจ
ครับ
และรัสเซียเนี่ยเป็นผู้ที่ส่งออกน้ำมันมากเป็นอันดับสามของโลก ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองก็คือว่า ความมั่นคงทางห่วงโซ่การผลิตอุตสาหกรรมทั่วไปนะครับ สินค้า นี่คือการจ้างงาน การดำเนินธุรกิจเศรษฐกิจทั่วไปกระทบหมด นะครับ เพราะว่าโรงงานเอาผมเอาง่ายๆว่า โรงงานโตโยต้าผลิตที่ญี่ปุ่น
ครับ
ผลิตที่อินโด ผลิตที่ประเทศไทยเนี่ย รถยนต์ที่ต้องใช้ชิป ควบคุม
ครับ
อัตโนมัติหมด วันนี้ไม่มีใครรู้เลยว่า ก๊าซนีออนที่ผลิตชิป ผลิตจากยูเครน
อืม
แล้วก็เป็นคนที่ให้ ส่งออกมากที่สุดในโลกครับ ฉะนั้นเมื่อเขา ทำงานไม่ได้ รบกันเนี่ย นอกจากหยุดการผลิตแล้วของยังส่งไม่ได้เนี่ย การ ทำเรื่องโทรทัศน์ โทรศัพท์มือถือรถยนต์ชะงักหมด
ที่ใช้วัตถุดิบ
ที่ใช้วัตถุดิบ
อืม
ตรงนี้นะครับ ก็เกี่ยวข้องกับการจ้างงานเพราะโรงงานต้องปิด
ครับ
คนต้องหยุดงานอยู่บ้าน
โอ้นี่กว้างกว้างไกลมากนะถ้างั้น
กว้างไกลมากแล้วก็เรื่องอาหารก็สำคัญ
ครับ
ถามว่าทำไมรบที่ยูเครนและกระทบถึงประเทศไทย ก็เพราะว่ายูเครนรัสเซีย เป็นผู้ผลิตปุ๋ยรายใหญ่ของโลก
ครับ
นอกจากนั้นแล้วรัสเซียยูเครนยังเป็นคนที่ผลิต ส่วนผสมวัตถุดิบอาหารสัตว์ ส่งมาขายทั่วโลกซึ่งรวมถึงประเทศไทยด้วย
ครับ
ฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ย นอกจากวัตถุดิบจะขาดแคลนราคาขึ้นสูงแล้วเราก็ต้องนำเข้า มาราคาสูง เป็นปัจจัยที่เราเนี่ยไม่สามารถควบคุมได้แล้วก็มีความมั่นคงทาง ไซเบอร์ การสื่อสารอีก ก็มีปัญหานะครับฉะนั้นมันมีซ้อนกันหลายวิกฤตซ้อนหลายอัน
ครับ
เศรษฐกิจสังคมการเมืองมองก็กว้างนะครับแต่ว่าทั้งโลกเดือดร้อนทั้งหมดเลย
กระทบหมดเลย
ครับ
แล้วก็หยุดวันนี้พรุ่งนี้ก็ไม่ได้หมายความทุกอย่างจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติซึ่งคุณจุติคิดว่ามันจะต้องใช้เวลาแรงเฉื่อยไปอีกนานเท่าไหร่ทั้งนั้น
ยังครับ ผมไม่ใช่ผู้ ผู้เชี่ยวชาญมากแต่ว่าฟังจากประเทศจีน
ครับ
ที่เขาธนาคารกลางเข้ามาพูดให้ฟังนะครับเขาเตือนคนประเทศจีนว่า ถึงแม้ปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจจีนจะขยายตัว แปดจุดหนึ่ง สูงกว่าคาดการณ์ก็จริง
ครับ
แต่ปีนี้ อยู่ที่ ห้าจุดห้า แล้วจะเป็นอย่างนี้ไปประมาณสามปี
อืม
ฉะนั้นก็เอาจากผู้ที่วิเคราะห์นะครับผู้เชี่ยวชาญว่า ความเชื่อมโยงของห่วงโซ่การผลิตด้านอุตสาหกรรม
ครับ
ห่วงโซ่การผลิตอาหาร พลังงาน นะครับการจ้างงานโยงถึงกันหมดทั้งโลก
อืม
ฉะนั้นมันมีปัญหาแน่นอน
งั้นผลกระทบก็ไม่จำกัดวงอยู่เฉพาะแต่ยูเครนที่กำลังถูกถล่มหรือรัสเซียที่เป็นคู่ที่กำลังสู้รบกันอยู่ในขณะนี้
ไม่ใช่แล้วครับเพราะว่าถ้าเกิดพูดถึงทุกคนเนี่ยจะมีปัจจัยที่ควบคุมได้ภายในประเทศ
ครับ
กับปัจจัยที่นอกเหนือการควบคุม
ซึ่งส่วนใหญ่เราควบคุมไม่ได้
ทั้งโลกไม่มีใครควบคุมได้อีกแล้วเพราะว่าเป็นแหล่งการผลิตกระจายกันไปหมดเลยทั้งโลก
ครับ
พอเป็นอย่างนั้นปั๊บ สินค้าชิ้นหนึ่งประกอบมาจากสิบประเทศ
ตัวเดียวเนี่ยนะมือมือถือเครื่องเดียวนี่นะ
ประเทศหนึ่งไม่มา มือถือเครื่องเดียวเนี่ยสิบประเทศ
อ่าชิปมาจากนี้ไอ้นู้นมาจากนี้อันนี้มาจากนั้นครับ
ใช่ครับ แม้กระทั่งแร่หายากก็จากประเทศจีนไง
ครับ
อะไรมาไม่ครบเนี่ยก็
เป็นมือถือไม่ได้ใช้ไม่ได้อืม
มือถือไม่ได้ รถยนต์ก็เช่นกัน
ครับ
อาหารก็เช่นกันวัตถุดิบอาหารสัตว์เหมือนกัน บ้านเรานี่มีมีข้าวโพดมีมันสำปะหลังอะไรพอได้
ครับ
แต่ว่าปลาป่นกากถั่วเหลืองข้าวสาลีมาจากยูเครนจากรัสเซียหมด
อืม ครับ